สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับน้องฟอร์ดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามีรถ Ford Ranger นะคะ จะเป็นรุ่น XLT ด้านหลังตรงนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่น XLT 2021 นะคะ ตัวด้านหลังของน้องนี้จะเป็นเกียร์ ธรรมดานะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ 857,000 บาทนะคะ ส่วนเกียร์ออโต้นะคะ ราคาก็อยู่ที่ 902,000 บาทนะคะ รุ่น Ranger นะคะของเราก็จะปรับราคาขึ้นนะคะคันละ 3,000 นะคะ อันนี้ ปรับไม่ได้ขึ้นเยอะเลยนะคะ คือราคาก็ยังจับต้องได้เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชุดแต่งกันเลยนะคะ ว่าน้องแต่งอะไรไปให้กับเจ้าตัวสีขาวด้านหลังนี้เลยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนกระจังหน้าหล่อๆเท่ๆไปให้กับลูกค้าเลยนะคะ คือกระจังหน้า F150 Spider นะคะ ตัวนี้กำลังเป็นที่ยอดนิยมสำหรับลูกค้าหรือว่าทุกๆคนที่เห็นก็อยากได้ชุดหน้า F150 Spider แบบนี้เลยนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าชุด F150 Spider นี้ มีชุดแต่งอะไรไปบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ แล้วก็อักษร FORD ขนาดใหญ่นะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าสามารถเลือกสีได้เลยนะคะ ว่าลูกค้าอยากเล่นสีไหน อยากได้สีไหนก็สั่งโดยตรงมาหาน้องฟอร์ดได้เลยนะคะ ส่วน ชุด F150 Spider นะคะ ก็จะมาพร้อมกับไฟตัว C ตรงนี้เลยนะคะ ตัวนี้เพื่อเพิ่มมิติไปให้กับกระจังหน้าของเรานะคะ คือได้หล่อได้สวยได้เท่มากๆเลยนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ถัดมานะคะ กระโปรงหน้านะคะ แล้วก็เสริมแต่งหล่อด้วยสกู๊ปหน้าทรงแรดไปให้กับลูกค้านะคะ เป็นสกู๊ปหน้าทรงขนาดใหญ่เลยนะคะ เป็นสี two-tone ค่ะ เป็นสีตัวเดียวกันกับสีรถ แล้วก็ตัดด้วยสีดำด้านนะคะ มีรูปแรดตรงด้านหน้าให้ด้วยนะคะ ส่วนถัดมาค่ะ แล้วก็ เติมแต่งไฟให้กับโคมไฟของตัวรถนะคะ คือไฟมัสแตงนะคะ คีบ3คีบตรงนี้เนาะนี่ แล้วก็จะมาพร้อมกับไฟ daylight นะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็จะเพิ่มมิติไปให้กับโคมไฟคือครอบไฟหน้านะคะ ใส่ครอบไฟหน้าสีดำด้านไปให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ส่วนรุ่น XLT นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกเลยนะคะ ตัวนี้มาแถมมาจากโรงงานเลยนะคะ ส่วนชุด F150 Spider นะคะ ก็จะมาพร้อมกับคิ้วซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วแบบนี้เลยนะคะ ถัดมาส่วนแม็กยางตรงนี้น้องก็เปลี่ยนไปให้กับลูกค้านะคะ เป็นแม็กยางขอบ 16 นะคะ ใส่เป็นยางของแฮนด์กุ๊กไปให้กับลูกค้านะคะ ถัดมาด้านข้างค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ ครอบแก้มนะคะ แล้วก็ใส่ไปให้กับลูกค้านะคะ เป็นสีดำด้าน เพราะปกติตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสีโครเมียมนะคะ ตรงนี้ ใส่เพิ่มเติมมาก็จะเป็นครอบกระจกไปให้กับลูกค้านะคะ ใส่ครอบกระจกไปให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ส่วนเบ้ารองมือจับอันนี้ติดเพิ่มไปให้กับลูกค้านะคะ เพื่อกันรอยเล็บขีดข่วนนะคะ จากตัวสีของตัวรถนะคะ ส่วนคิ้วกันสาดตัวนี้ก็ติดมาให้กับลูกค้านะคะ คิ้วกันสาดแท้จากโรงงานฟอร์ดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันเลยค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะเราก็ใส่เป็นครอบฝาถังน้ำมันแบบนี้เลย ลายสวยๆเท่ๆเลยค่ะ อันนี้กันรอยเล็บขีดข่วนเวลาเราไปเติมน้ำมันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันเลยค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ อันนี้คือ roll bar เหล็กค่ะ ตัวนี้เราใส่เป็นของฮาเก้นนะคะ ตัวนี้นะคะ roll bar ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ให้กับลูกค้าเลยนะคะ แบบนี้เลย ส่วนสติกเกอร์ด้านข้างตรงนี้นะคะ ลูกค้าอยากได้คำว่า Raptor แล้วก็จัดให้เลยค่ะ ติดให้เรียบร้อยเลยนะคะ ส่วนด้านหลังค่ะ ตรงไฟท้ายนะคะ แล้วก็ใส่เป็นครอบไฟท้ายไปให้กับลูกค้านะคะ เพื่อเพิ่มมิติไปให้กับโคมไฟท้ายของเรานะคะ ส่วนกันชนหลังตรงนี้นะคะ ก็จะมาจากโรงงานเลยนะคะ จากโรงงานฟอร์ดเลยนะคะ ก็จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ 4 จุดระยะจอดถอยหลังนะคะ มาพร้อมกับไฟส่องป้ายทะเบียนตอนกลางคืนให้ด้วยนะคะ ส่วนกระบะท้ายนะคะ ตัวนี้นะคะเราก็ใส่เป็นเบ้ารองมือจับกระบะท้ายแบบปลายดาบคือแบบนี้เลยแบบยาวๆแบบนี้เลยนะคะ ที่เขาเรียกว่าปลายดาบแบบนี้เลยนะคะ ส่วนคำว่า Ranger ตรงนี้นะคะ ตัวนี้คือเราติดเพิ่มนะคะ ติดเพิ่มไปให้กับลูกค้านะคะ ส่วนคำว่า Raptor ตัวนี้ก็แถมให้กับลูกค้าเหมือนกันค่ะ ตัวนี้ก็ติดเพิ่มนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ น้องก็พาทุกคนชมรอบคันกันเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ส่วนภายในนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ รุ่น XLT 2021 ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็จะมีเบาะหนังพวงมาลัยไฟฟ้าหน้าจอขนาด 8 นิ้วนะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็จบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ